หายใจไม่ออกหรือไม่เข้าครับผม สังเกตให้ดีนะครับ ส่วนมากแล้วนะฮะ สำหรับลุงมีประสบการณ์ตรง ในการที่หลายคนหลายท่านที่ขอความช่วยเหลือจากลุงมักจะบอกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกความจริงแล้ว เชื่อขนมแม่ยายกินนั่นเลยครับ มันไม่เข้า โอเคนะฟังให้ดีนะครับ ถ้ามันไม่เข้า เข้าจมูกออกปากก่อน และ เข้าปากออกจมูก เสร็จแล้ว เข้าทั้งปากทั้งจมูกได้ยิ่งดี ลุงจะเรียกว่างับอากาศ กลั้นก้ม ขมแมวท้องกดหน้าท้องตามครับท่านกดเปิด เสยตัวขึ้นมา แหงนหน้าขึ้นบนหลังคาบ้านส่ายไปคล้ายมาประมาณสัก 3-5 วินาทีว่าแล้วก็เสยตัวตามเนี่ยท่านี้ลุงจะเรียกว่า supercharge เชียร์เชียร์ บิดตัวซ้ายขวา ทำไป แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ไอ้ที่บอกว่าหายใจไม่ออกนะครับมันเข้าเรียบร้อยแล้ว ถึงจุดหนึ่ง มันจะแพรบออก automatic มันจะออกกันอย่างโล่งโจ้งเลยครับผม น่า ทำ ว่าแล้วก็ขยำขยี้แถวเนี่ยร่างจมูกโหนกแก้มนะครับค่อยๆขยี้ไป ขมับ รวบหัว คล้ายๆกับว่ามันตีบมันตันไปซะทั้งหมดนะร่างกายโอเคไหมครับ ไหวนะ จะให้ดีที่สุด คอหน้าอกเบาๆครับ ใช้อย่างนี้อุ้งมือเนี่ย เห็นไหม ยืดตัวตามนี้ คล้ายๆกระตุ้นมันครับผมแต่ต้องมีข้อแม้ทำไปพร้อมๆกับเสียงลุงงิ้งเนี่ยครับ เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลยครับผม ที่บอกว่าหายใจไม่ออกเนี่ยมันสบายมากแน่ๆ เกินกว่า 95% แน่นอนโอเคไหมครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับผม